เฮ้ย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องทองเบนทับถนนสำหรับคลิปนี้ก็สิมาบอกพี่น้องนะครับสำหรับใครอยากคุยหรือว่าอยากวิดีโอคอลหาพ่อทองใสนะครับวันเสาร์นี้ผมจะเดินทางไปหาพ่อทองใสถ้าใครอยากคุยกับพ่อก็เพิ่มเพื่อนมาในเฟซผมบอกว่าผมอยากคุยนำพ่อครับ ชื่อนั้นชื่อนี้ก็แจ้งมาหาผมใน Facebook เพิ่มเพื่อนมานะครับก็ทักแชทมาไว้เนาะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปรับหมู่นะครับหรือว่าถ้าไผบ่มี Facebook หรือว่า ไลน์ ทิ้งเบอร์ไว้ในใต้คอมเมนต์คลิป YouTube นะครับก็ถิ่มถิ่มเบอร์ไว้ เดี๋ยวฮอดมื้อผมจะโทรหาให้คุยกับพ่อเนาะถ้าไผมี Facebook หรือว่า ไลน์ ก็เพิ่มเพื่อนมาก็ได้เนาะครับ Facebook ทองเบนทับถนน แล้วก็ ไลน์ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด นะครับถ้าไผอยากคุยกับพ่อทองใส แบบสดๆนะครับอยากถามหยังก็ถามพ่อได้นะครับถ้าไผอยากคุยหรือว่าอยากขอสายพิณหรือว่าอยากขอปิกไม้ดีดเขาควายนะครับก็ลองขอเบิ่งเทื่อพ่อเพิ่นให้ถ้าไผอยากคุยกับพ่อก็เฮ็ดแบบที่ผมว่ามื้อวันเสาร์น่ะถ้าผมไปฮอดบ้านพ่อ ผมก็สิโทรหา หรือว่าถิ่มเบอร์โทรไว้ก็ได้นำถ้าโทรไปเฟซบ่ติดผมก็สิโทรเบอร์ บ่ซั้นก็โทร ไลน์ นะครับก็ถิ่ม ไลน์ ถิ่มเบอร์ถิ่มรายละเอียดที่ติดต่อได้นะครับก็ให้คุยกับพ่อเรื่องราวต่างๆที่พี่น้องอยากคุยเนาะก็น่าจะเป็นประมาณช่วงเที่ยงไปหาแลงพู้นล่ะครับก็ถ้าถ้าหลายคนนะครับพ่อเพิ่นก็บ่ได้ไปไสอยู่แล้ว เพิ่นก็สิเหงาเนาะทองเบสก็บ่อยู่นำผมก็สิถือโอกาสไปเล่นนำเพิ่นเนาะ แต่ไผอยากคุยกับพ่อก็ ทักแชตมาไว้กับผมนะครับทองเบนทับถนนถ้าถามว่าได้คุยโดนบ่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องที่ถามพ่อพ่อเพิ่นเป็นคนคุยม่วนคุยยาวนะครับคุยได้ตลอด นะครับถ้าอยากเห็นหน้าเพิ่นหรือว่าอยากวิดีโอคอลมาหาก็ผมสิโทรไปในเฟซเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็สิโทรไปในเฟซใน ไลน์ จั่งซี้เนาะก็สิได้คุยกับพ่อและอีกอย่างหนึ่งผมสิเปิดสอนเรียนพิณออนไลน์ เนาะครับบ่รู้ว่าสิมีไผเรียนนำผมบ่น้อครับเนาะแต่ว่าถ้าอยากเรียนอยากเป็นอีหลีนี่ก็ต้องทักแชตมาหาส่วนตัวผมนะครับผมสอนให้ได้อยู่ผมก็แนะนำให้ได้เนาะ ก็ลองทัก Facebook มาปรึกษาผมเบิ่งเนาะ เอาเฉพาะคนที่ใจมักอีหลีนะครับพี่น้อง เอาคนที่อยากจะเป็นอีหลีเนาะถ้าพี่น้องหรือว่าอ้ายๆน้องๆพี่น้องอยากเรียนพิณก็ ลองคอมเมนต์เบิ่งอยากให้ผมสอนจั่งใดแล้วก็ค่าเรียนนี่ต้องจั่งใดแหน่เนาะผม อยากให้พี่น้องได้เว้าคุยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันในช่องผมนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับเอออย่างเช่นเออชั่วโมงหนึ่งสอนเอารายนั้นรายนี้จักบาทจั่งซั้นจั่งซี้ถ้าไผมีความคิดจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมจะลองพิจารณาเบิ่งเนาะ บางคนก็บอกว่า อยากเรียนอยู่ครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายจะเป็นจั่งใดนะครับตัวนี้ผมก็บ่รู้คือกันนะครับเพราะว่าผมบ่เคยสอนออนไลน์อยากรู้ความคิดเห็นพี่น้องนะครับผู้ที่บ่มีเงินหรือว่าผู้มีเงินก็แล้วแต่ นะครับผมอยากรู้ความคิดก็ลองคอมเมนต์ไว้เบิ่งว่าถ้าถ้าสอนชั่วโมงหนึ่งนี่ต้อง ค่าเรียนค่านี่จั่งใดนะครับหรือว่าเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนจั่งใดหรือว่าเป็นรายจั่งใดนะครับถ้าพี่น้องคิดจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ถึง หนึ่งแสน sub ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งช่องของผมนะครับจากช่องน้อยๆนะครับตอนนี้ก็สิหนึ่งร้อยล้าน sub แล้วนะครับก็เวอร์เกินไปนะครับก็เวอร์เกินไปนะครับก็ดันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดันช่องเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมคลิปเข้ามากด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ